นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากาสิไปที่ดับหลักสิบหลักหน่วยบนเนาะนะครับในงวดนี้นะครับผมสิได้ออกมาเป็นตัวใดในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะดับของเราเอาไม่อยู่นะครับเนาะมันลดอรสูตร นะครับหลักหน่วยกับสูตรหนึ่งหลักสิบกับสูตรหนึ่งนะครับเอานะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับเดี๋ยวห้องสีมาเบิงสูตรที่มันเดินต่อเนื่องนะครับเนาะมันเป็นอละอันนะครับมันเป็นอละสูตรก็ว่าได้นะครับ มันเป็นอละสูตรนะครับเดี๋ยวห้องสีมาเบิงในชุดนี้นะครับเนาะนะครับว่าจะนะครับว่ามันเป็นแบบไหนเนาะนะครับไปที่สุด ในหลักสิบนะครับเฮาได้ใส่เลขนะครับเนาะหลักสิบเนี่ยเดี๋ยวมีอยู่หาสูตรบ่หาสูตรนะครับเนาะเอาวันนี้ใส่ใส่หาสูตรเนาะสำหรับดับสำหรับดับหลักสิบนะครับ เฮาสิไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับดับสิบบนนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรนี่นะครับเนาะเอาสูตรเดียวนี่บ่เฮ้ยมันเดินเย่านะสูตรนี้เนาะแต่แต่ว่าเฮาก็เทียบหลายสูตรนะมันก็เลยพลาดนะครับนะครับแต่ว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสูตรที่ยาวมากๆนะครับเดินยาวนะครับในสูตรที่หนึ่ง นะครับการเดินของตัวเลขนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เรามาร์กตำแหน่งไว้นะครับก็เดินนะครับเนาะ สูตรนี้ก็มีเลขตัวเดียวนะครับที่ดับหลักสิบนะครับ ดับหลักสิบ หลักสิบจะไม่มาเลยนะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับหลักสิบ นะครับ ดับหลักสิบนะที่มาเบิ่งนะครับหลักหน่วยกับหลักหน่วยมาบ่นะครับ มาดูนะครับว่าหลักหน่วยมีอยู่หนึ่งงวด หลักหน่วยมีหนึ่งงวดเนาะนะครับมีหนึ่งงวดนะครับนอกจากนั้นก็ที่พ่วงหลักหน่วยมานำดับหลักสิบหลักหน่วยมีงวดเดียวที่มีหลักหน่วยดับสิบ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 หน่วยเนาะ มีงวดเดียวนะครับเรียกว่าเนี่ยมันสามสิบงวดนะครับสามสิบงวด นะครับเลขในชุดนี้เนาะนะครับ สามสิบสี่งวดนะครับยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสองงวดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขหนึ่งนะครับหลักสิบดับหนึ่งนะครับ การประมวลผลนะครับเนาะในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วดับไปที่เลขสามนะครับ ดับไปที่เลขสามนะครับในงวดนี้ดับสามนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผมในหลักสิบนะครับ หลักสิบสูตรที่หนึ่งดับสาม นะครับเพราะว่ามัน มันฟ้ามืดเนาะเพราะว่าฝนตกนะครับนะครับสูตรที่หนึ่งดับสามนะครับต่อไป สูตรที่สองนะครับ หลักสิบสูตรที่สองนะครับ นะหลักสูตรที่หลักสิบสูตรที่สองคือตัวนี้นะครับนะ นี่ก็จะดับหลักสิบเพื่อนนะครับ ครับในหลักสิบตัวนี้นะครับ ในการดับของตัวเลขก็จะพ่วงหลักหน่วยมาด้วยนะครับ เนี่ยครับวงเนี่ยมันพ่วงหลักหน่วยมานำเนาะ นะแปดนะครับดับหลักสิบดับหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหนึ่งนะครับดับหนึ่งสิบหน่วยนะดับสิบหน่วยมันจะมาแบบนี้เนาะนะครับ ก็จะไม่มานะครับไม่มาสิบหน่วยด้วยนะครับ นะครับ ดับเก้าแปดแปดดับหาศูนย์เก้านะครับดับเก้าหาสองในวันล่าสุดดับเก้าหาสองนะครับ ดับเก้าห้าสอง นะครับ กระดับที่หลักสิบนะครับ สำหรับในวันนี้ได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเดิม หลักสิบสูตรที่สองได้เลขเก้านะครับได้เลขเก้านะครับ นะครับหลักสิบสูตรที่สองดับเก้า ต่อไปหลักสิบสูตรที่สาม นะครับ หลักสิบสูตรที่สาม เอาสิไปสูตรใหม่นะครับเนาะในสูตรใหม่สูตรที่สามนะครับ ดับหลักสิบสูตรที่สามก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้สูตรที่สามในสูตรนี้นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเขาบ่ได้นำเสนอเพื่อนๆนะครับแต่เขาเห็นไปแล้วนะครับทำไว้แล้ว นะครับแต่บ่ได้นำเสนอให้เพื่อนๆก็คือชุดนี้นะครับสามสูตรนี่นะครับสามสูตรนะครับนี่นะครับนะเป็นสูตรใหม่ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยบ่ได้ลงให้นะครับไม่ได้ลงให้แต่ว่าเขาเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้ลงให้ยังไม่เอานะครับงวดที่ผ่านมายังบ่เอานะครับในหลักสิบสามตัวนี้สามสูตรนี้นะครับในงวดนี้นะครับใช้งานเลยนะครับเนาะนะครับ เดินมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบเอ็ดงวดในงวดที่ผ่านมานะครับสามสิบเอ็ดงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสองนะครับ งวดที่ผ่านมาดับแปดหลักสิบ มาที่เลขห้านะครับ ดับแปดมาห้างวดนี้นะครับเนาะดับเก้านะครับ ดับเก้าก็จะไปซ้ำกับสูตรที่สองนะครับ ดับเก้านะครับสูตรที่สามเนาะหลักสิบนะครับนะครับหลักสิบสูตรที่สองสูตรที่สามดับเก้าต่อไปสูตรที่สี่สูตรที่สี่ก็คือสูตรที่สองใหม่นะครับสูตรที่สองใหม่ อันนี้เป็นสูตรที่สี่เอาเขียนเขียน เป็นจุดเขียนสามเราไปยังมันจะง่ายเนาะเขียนสามเลย สามนะครับสี่ เนาะจะนับง่ายสูตรที่สี่สี่นะครับเนาะ สี่นะครับอันนี้ก็เดินมาเท่ากันนะครับสามสิบเอ็ดงวดเดือนนะครับสามสิบเอ็ดงวดนะครับเท่าตันมานี่นะครับสิบงวดนะครับเจ็ดแปดงวดนี่เนาะ ในงวดที่ผ่านมาดับหกนะดับหกมาห้านะครับ ดับหกมาห้างวดนี้ดับศูนย์นะครับ งวดนี้ดับศูนย์นะครับ สูตรที่สี่ดับศูนย์ นะครับสูตรที่สี่ดับศูนย์ต่อไปนะครับ สูตรที่ห้าก็คือสูตรที่สามไม่นี่แหละสูตรที่ห้าเขียนสูตรที่ห้ารถ นับง่ายเนาะสูตรที่ห้า นะครับสิบบนสูตรที่ห้าเดินมาเท่ากันนะครับเดินมาเท่ากันสามสิบเอ็ดงวดเดือน นะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเลขตัวนี้มันเป็นดับสองตัวนะครับ ดับสองตัวงวดที่ผ่านมาดับเก้ากับศูนย์นะครับ ดับสองกับสามในงวดที่ยี่สิบหกนะครับดับสองกับสามมาหก ดับห้ากับหกมาแปดดับสี่กับห้ามาสองดับสองกับสามมาแปดดับหกกับเจ็ดมาศูนย์ดับเก้ากับศูนย์มาห้า นะครับ สำหรับในงวดนี้ดับหนึ่งกับสอง หลักสิบนะครับดับสองตัวหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสองนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าสูตรนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ว่าตัวนี้มีสองตัว ก็จะดับไปที่สามเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับสำหรับในหลักสิบนะครับ สำหรับตัวที่บติดนะครับเนาะเลขห้าสูตรมีเลขหกตัวดับไปดับไปแยกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าดับห้าตัวเหลือห้าตัว ดับห้าเหลือห้าเนาะนะครับ ก็ดับไปที่ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับศูนย์หนึ่งสองสามก็เหลือสี่นะครับตัวที่เหลือสี่นะครับนะ ตัวที่เหลือก็จะเป็นสี่ ฝ่ามืดนะ เหลือสี่นะครับ สี่เหลือห้า เหลือหก เหลือเจ็ด เหลือแปด นะครับดับไปห้าตัวเหลือห้าตัวนะครับต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ไปที่หลักหน่วยสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้เดินยาวนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับสูตรนี้ นะครับการเดินของตัวเลขก็เดินแบบนี้เนาะนะครับ นี่ก็ดับหลักหน่วยนะครับให้เขาขีดสี นี่นี่หลักหน่วยนะครับอันนี้ดับหลักหน่วยนะครับดับหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับการนับตัวเลขนะครับ ก็ดับยาวนะครับดับยาวเลยเดินยาวนะครับ เลขสูตรนี้ก็สามสิบสองงวดเดือนนะครับ นะครับสามสิบสองงวดด้วยกันเดินยาวในหลักหน่วย นะครับ นะครับเลขตัวนี้ก็จะดับพ่วงเกันนะครับ ดับพ่วงบนล่างเอ้ยดับพ่วงสิบสิบหน่วย ดับพ่วงสิบหน่วยแต่ว่าเข้าไปที่หลักหน่วยแต่ว่ามันดับสิบหน่วยนะครับมาหอดเก้าซีนี่แล้วก็นี่นะครับเข้าประมวลผลต่อมานี่นะนะครับ นะครับดับแปดมาสามดับหกมาเจ็ดดับสองมาดับสองมาเจ็ด ดับเจ็ดมาแปดดับสองมาเก้างวดล่าสุดนี่นะครับดับไปที่เลขเก้ามาสอง ดับไปที่เลขเก้ามาสองงวดนี้ดับแปดนะครับงวดนี้ดับแปดในสูตรที่หนึ่งหลักหน่วยนะครับดับแปดนะครับ นะครับหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งดับแปดต่อไปสูตรที่สอง นะครับในสูตรที่สองสูตรนี้เดินมายี่สิบงวดนะครับยี่สิบงวดหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยตัวนี้นะครับก็เดินมีพ่วงหลักสิบนำนะครับก็มีเดินหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เดินยาวนะครับเนาะ ดับหลักหน่วยนะครับสูตรที่สองนะครับ ก็เดินยาวนะครับ นะครับ มาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะดับไปที่เลขเก้า ดับเก้ามาสอง งวดนี้นะครับดับสอง งวดนี้ดับสองการประมวลผลเนี่ยครับเข้ามาตำแหน่งไป เมินเมินหน่วยนะครับดับสองนะครับ ดับสอง สูตรที่สองดับสองต่อไป ดับหลักหน่วยสูตรที่ สาม หลักหน่วยสูตรที่สามตัวนี้นะครับ เดินมาสิบห้างวด นะครับ หลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วย ดับหกมาหนึ่งดับหกมาสามดับหกดับห้ามาสามดับ ห้ามาเก้าแปดมาเก้าดับแปดมาศูนย์ดับเก้ามาเจ็ดดับหนึ่งมาสี่ดับเจ็ดมาสามดับสองมาเจ็ดดับแปดมาเจ็ดดับสามมาแปดดับสี่มาเก้าดับศูนย์มาสองงวดนี้ดับแปดอีก ดับแปดนะครับดับแปด ได้ซ้ำกันกับสูตรที่สองเนาะนะครับ ดับไปที่เลขแปดนะครับในสูตรที่สาม สูตรที่สามดับแปดต่อไปนะครับ ดับหลักหน่วยสูตรที่สี่ หลักหน่วยสูตรที่สี่นะครับคือตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ก็เดินนะครับเนาะสิบห้างวดด้วยกันนะครับเดินยาวนะครับ ดับหลักหน่วยไม่มานะครับไม่มานะครับ งวดล่าสุดเนี่ยดับไปที่เลขแปด เอาบทันประมวลผลเนาะ ดับไปที่เลขแปดนะครับ เลขสองมานะครับ นะครับดับแปดการประมวลผลนะครับใส่สามตัวครั้งที่หนึ่ง สามตัวครั้งที่หนึ่งก็จะเป็นสาม สี่เก้า กระดับตัวเดิมนะครับเพราะว่าหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้ง นะก็จะดับตัวเดิมดับไปที่เลขแปดนะครับ ในวันนี้ก็ดับแปดนะครับ สูตรที่สี่ดับแปดในหลักหน่วยนะครับ สูตรที่สี่ดับแปด นะครับสูตรที่สี่ก็ดับแปดนะครับในสูตรหลักหน่วยนะครับต่อไปสูตรที่ห้า สูตรที่ห้านะครับ อันนี้ดับหลักหน่วยสูตรที่ห้านะครับ สูตรนี้ก็สิบห้างวดด้วยกันนะครับเดินยาวมานี่นะครับ นะครับ ดับหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาดับหนึ่งมาสอง สำหรับงวดนี้ดับศูนย์นะครับการประมวลผลเอารางวัลที่หนึ่งบวกกันแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ได้ศูนย์นะครับ ดับศูนย์นะครับในสูตรนี้ ดับไปที่เลขศูนย์เนาะนะครับ ในสูตรที่ห้าดับไปที่เลขศูนย์นะครับ ดับศูนย์นะครับในหลักหน่วยนั้นนะครับดับหลักสิบดับแต่โอ้ดับตั้งแต่เลขคู่ทั้งหมดเลยนะครับดับสามตัวแปดสองศูนย์นะครับ นะครับก็เหลือเยอะเลยเหลือแต่เจ็ดตัวนะครับถ้าดับนะครับ ก็จะเหลือไปที่หนึ่งนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นะครับ ดับไปที่สามตัวเหลือเจ็ดตัวนะครับ สำหรับดับสิบหน่วยนะครับ หลักสิบดับเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองสามเก้า หลัก หน่วยดับไปศูนย์สองแปดนะครับศูนย์สองแปด ดับทุกหลักของเขาเอาไว้อยู่นะครับสามสูตรนะครับเอาไม่อยู่หนึ่งสูตรนะครับ ดับทุกหลักเนาะ เอาไม่อยู่หนึ่งสูตร นะครับ ดับทุกหลักนะครับ เขาก็จะมาใส่ดับทุกหลัก เอาใส่หลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบนี่ห้าตัวห้าสูตรได้หกตัว นะครับหลักหน่วยก็ห้าตัวห้าสูตรได้ห้าตัวมันซ้ำกันถึงสามสูตรเลยนะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเป็นเลขคู่นะครับ ในหลักสิบเลขคู่ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับก็คือสี่ หก แปด มีอยู่สามตัวนะครับ สี่หกแปด เลขคี่เหลือหมดเลยนะครับเหลือหนึ่ง เหลือสามห้า เจ็ดแล้วก็เก้า เลขคี่เหลือหมดเลยเพราะว่าหลักหน่วยเป็นเลขคี่หลักสิบมันเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่เหลือสามตัว เลขคี่เนี่ยโหเหลือ ทั้งหมดเลยห้าตัว ไม่ติดดับสักกระโตเลยนะครับ นะครับเลขคี่ไม่ติดดับเลยแต่ว่าเลขคู่ติดดับอยู่สองตัวนะครับศูนย์กับสอง นะครับ ตัวที่ไม่ติดก็จะมีสี่ หก แปดนะครับสำหรับในหลักสิบ หลักหน่วยเนี่ยหลักหลักหน่วยเหลือเยอะเลยนะครับซ้ำกันเนาะนะครับ นี่ครับสำหรับตัวดับนะครับนี่คือตัวที่ดับนะครับสิบหน่วยดับสิบหน่วยนะครับ เดี๋ยวเรายังไปคิดเทียบเบิ่งกับหลักสิบหน่วยสูตรหลักของเราเนาะ ว่าตัวใดรอดตัวไหนร่วงนะครับเนาะสำหรับหลักสิบหลักหน่วยของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทียบเบิ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ